วันนี้ทรัมป์ ประกาศระงับ นะฮะขึ้นภาษีคือเหมือนว่าระงับไป เก้าสิบ วันให้กับ เจ็ดสิบห้า ประเทศซึ่งรวมไทยด้วยนะครับเพราะว่าเป็นประเทศที่ไม่ตอบโต้สหรัฐนะครับ แต่ว่าคนที่ โดนแน่ๆคือจีน จีนนะฮะก็ขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็จีนก็คงกุมขมับแหละฮะ นะฮะเพราะว่า ต้องมีสินค้าหลายรายการที่เข้าไปขายอยู่ในอเมริกา นะครับโดนแน่ๆนะฮะแต่ว่าราคาไอ้ทางอเมริกาเขาก็ ทางทรัมป์เนี่ยก็ไม่ไม่กังวลนะครับเพียงแต่ว่า คนอเมริกันเองเนี่ยก็จะบริโภค ราคาสินค้าที่แพงขึ้น นโยบายของทรัมป์ก็คือ American First กูตั้งกำแพงภาษีเลย นะครับให้ราคา สินค้าของจีนเนี่ย ขึ้นมาใกล้เคียงกับสินค้าของอเมริกัน หลังการประกาศดังกล่าวนะครับทำให้หุ้นสหรัฐเนี่ยผันผวน นะครับแล้วก็พุ่งขึ้นทันทีนะครับโดย ตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐใน Wall Street เนี่ยพุ่งสูงสุด เป็นประวัติการณ์นะครับตอบรับคำประกาศของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการระงับการขึ้นภาษี นำเข้ากับประเทศอื่นๆออกไป เก้าสิบ วัน ในส่วนของไทยนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีทรัมป์ว่าในช่วง เก้าสิบ วันนี้เนี่ย ก็ถือว่า ได้เกือบทุกประเทศนะก็คิดว่าเป็นเรื่องเวลาที่แต่ละประเทศเนี่ยต้องต่อคิวกันเลยเพื่อที่จะคุยกับทางอเมริกาเพราะว่าหลายประเทศก็มีจำนวนมากซึ่งแผนของเรา นะครับที่จะทำในประเทศก็คือจะต้องเตรียมให้ดีขึ้น นะฮะเราจะต้องมองในทุกมิติและค่อนข้างที่จะครบอยู่แล้วนะฮะ เหลือเวลาที่จะเข้าไปคุยเท่านั้นเองว่าจะเป็นช่วงไหนเวลาไหน นะครับทางสหรัฐเนี่ยตอบรับมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้คิว นะครับที่จะเข้าพูดคุย ก็ถามว่าการที่แต่ละประเทศต่อคิวคุยกัน อ่ะนะฮะกับอเมริกาเนี่ยการที่ประเทศพันธมิตรในกลุ่มอาเซียน จับมือกันไปคุย นะครับคือแต่ละประเทศแย่งกันไปคุยเองกับถ้าเป็นกลุ่มอาเซียนจับมือกันไปคุยเนี่ย อย่างไงมันจะมีพลังมากกว่ากันนะครับทางนายกก็บอกว่า เราก็ทำทุกรูปแบบแหละนะทุกอย่างมันก็ช่วยกันนะทั้งประเทศเราอาเซียน นะถ้าจับมือกันกับอาเซียนแล้วมีพลังมากกว่า นายกก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่เราก็ต้องทำในส่วนของตัวเราเองด้วยนะครับแล้วว่าคิดว่าทุกประเทศเนี่ยก็ควรจะทำเช่นนี้นะฮะ